นะคะ เป็นวัวซื้อจากกองทุนหมู่บ้าน ตอนแรกซื้อมาสองตัวนะคะ ตัวผู้กับตัวเมีย แล้วก็ออกลูกมาหนึ่งตัว ตัวนี้นะคะ ลูกมันชื่อนำโชค ไหนทำอะไรอยู่ โอ้ กำลังกินนมอยู่พอดี อันนี้วัวลูกเนี่ยชื่อนำโชคนะคะ พอดีเจ้าของถูกหวยตอนที่คลอด ก็เลยตั้งชื่อให้ว่านำโชค ตัวโตเร็วมากนะคะ พอดีเกิดในช่วงหน้าฝนมีหญ้ากินเยอะ ก็เลยจะอุดมสมบูรณ์หน่อย กินนมเก่งๆ นำโชค อุ้ย อย่าดูดแม่แรงนะแม่เจ็บ นำโชค ตอนเกิดใหม่ๆ เต้านมแม่คัดตึงบวมดูดไม่ได้ ดูดได้หัวเดียว แต่ตอนนี้หายแล้วนะคะ หายปกติละ กินนมเก่งขนาด อย่าดูดแฮงหลายเด้อแม่วัวเจ็บ กินเก่งมาก กินอิ่มนอนเคี้ยวเอื้องแล้ว นี่แหละเขาเรียกว่าวัวเคี้ยวเอื้อง เดี๋ยวจะย้ายไปนอนไว้หน้าบ้าน ไม่มีใครเฝ้าตรงนี้ ตอนนี้ย้ายมานอนอยู่หน้าบ้านแล้ว ตรงหน้ารั้วไม่มีใครเฝ้า